สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ ดูว่าคนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีธนู คนคนนี้เขา อยู่ในธาตุไหนราศีไหนบ้างนะคะ สองเหรียญ เด็กถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญ เมจิเชียน ราชาถือดาบ Wheel of Fortune 9เหรียญ คิงถือเหรียญ โอ้ คนนี้ก็เป็นคนรวยนะคะแบบนี้ มีแต่เหรียญแต่เหรียญขึ้นมานะคะ 5ดาบ คนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ หรือคนเกิดวันพฤหัส หรือคนเกิดวันศุกร์ นะคะ พลังงานของคนคนนี้ มีแต่เหรียญขึ้นมานะคะเพื่อนนี้ คิงถือเหรียญ9เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะเพื่อนนี้ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนนี้เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะเพื่อน Wheel of Fortune ก็มีมรดกทรัพย์สินเงินทองแล้วนะคะเพื่อนนี้เหรียญใหญ่เลยนะคะ Wheel of Fortune นะคะเนี่ย หรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยในตอนนี้ ในอนาคตวันข้างหน้าเขาจะรวยนะคะเพื่อนนี้ เขาจะรวยนะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งคนฉลาดคนมีสติปัญญาดี เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันทำงานนะคะ ทำงานทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จคนคนนี้นะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว มีภาวะเป็นผู้นำในตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เรามาดูว่าความรักของคุณ จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูความรักให้กับชาวลัคนาราศีธนูหน่อยค่ะ โอ้หนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนๆนี่ ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนรวย เขาเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ เขาเป็นคนสายเปย์นะคะหนึ่งเหรียญถ้าหนึ่งเหรียญขึ้นมาคือคนสายเปย์คนคนนี้นะนี่เขาจะมาเปย์คุณนะคะ ว่าดีมากๆเลยนะคะนี่ หนึ่งเหรียญเหรียญใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆนี่เขาจะมาเปย์คุณนะคะโอ้คิงถือเหรียญขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆนี่ คิงถือเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญ double เลยนะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองเขาจะมาเปย์คุณนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจะมาเปย์คุณนี่ ใจดีมีเมตตามีจิตใจอบอ้อมอารีคนคนนี้นะ หนึ่งถ้วยโอ้ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูนี่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนคนนี้นะคะความรักครั้งนี้คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะหนึ่งถ้วยคือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเปย์คุณนะคะคุณอยากจะได้อะไรเขาจะเปย์คุณเขาจะเป็นคนรักของเขานะคะคุณคนนี้นะความรักของคุณในครั้งนี้คุณกับเขาจะมีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนี้ จะมีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ8 ดาบ คนคนนี้ก็อาจจะพบเจอความรักที่มันมืดแปดด้านมานะคะเพื่อนๆนี้8 ดาบแล้วก็5 ดาบเนี่ยความรักของเขาที่ผ่านมาไม่แยแสไม่แคร์กันหันหน้ามาคุยกันก็ทะเลาะกันนะคะนี่ ไม่สนใจกันทำให้ความรักของเขามืดแปดด้านนะคะนี่ เขาคนนี้อาจจะเดินหันหลังให้กับความรักมาแล้วก็ได้คนคนนี้นะนี่ เด็กถือดาบ คนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคนนี้เด็กถือดาบ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณนะคะนี่เขาถือโล่ไว้แล้วก็ถือดาบไว้เห็นไหมนี่ เขาจะมาปกป้องคุณปกป้องความรักของคุณกับเขา ให้ความรักของคุณกับเขา มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคนคนนี้นะนี่เพราะว่าที่ผ่านมาเขาพบเจอความรักที่มัน ไม่สนใจกันความรักที่มืดแปดด้านนะคะนี่ เขาเจอบททดสอบบทเรียนในเรื่องความรักมาเรียบร้อยแล้วถ้าเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะมีความรักที่ มีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะนี่ คนคนนี้นะ อัศวินถือไม้เท้านะคะนี่คนคนนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะคุณเห็นไหมเข้าไปที่ไหนไปทำงานเขาก็ถือคุณไปด้วยนะคะเขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเขาพร้อมที่จะมาปกป้องคุณปกป้องความรักของเขากับคุณให้ความรักของเขากับคุณ มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้นี่ไงนี่เขาเจอความรักที่มันอึดอัดมานะคะเพื่อนๆนี่ อึดอัดความรักที่มันมืดแปดด้านความรักอึดอัดความรักที่ไม่ได้สนใจกัน โอ้เขาเจอมานะคะเพื่อนนี่เขาไม่อยากจะได้แล้วความรักเหมือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนนี่ณตอนนี้คนคนนี้เขามีแนวคิดที่ว่าถ้าเขามีความรักครั้งนี้เขาขอมีความรักที่ มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะนี่ คนคนนี้นะ ขอมีความรักที่มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น โอ้เก้าดาบเนี่ยเขาผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะคะเพื่อนนี่ แล้วเก้าไม้เท้านี่ผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาที่ผ่านมานะนี่เมื่อเขาได้รู้จักคุณได้พูดได้คุยกับคุณคนคนนี้นะคะเขาจะคิดถึงแต่คุณนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่าเก้าดาบเนี่ยเขาคิดถึงแต่คุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะนี่กลางคืนนอนไม่หลับ คิดถึงแต่คุณนะคะ หนึ่งดาบโอ้ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเห็นไหม มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นแม้แต่ดาบยังมีมงกุฎเลยนะคะเพื่อนนี่ เห็นไหม มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง เป็นความรักที่ซื่อตรงต่อกันนะคะ โอ้ไพ่แห่งความซื่อตรงก็ขึ้นมาอีกหนึ่งใบมาการันตีนะคะเพื่อนนี้ Justice นะคะนี่ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่มีความซื่อตรงต่อกันจะเป็นความรักที่มีความยุติธรรม คุยกันด้วยเหตุและผล และเป็นความรักที่ เท่าเทียมกัน ราชาถือถ้วย คนคนนี้เขาจะเอาความรักที่เป็นกัลยาณมิตรมามอบให้กับคุณนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ คนคนนี้เขาไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะถ้าเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณวางใจเขาได้เลยคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะชอบทำกับข้าวชอบทำอาหารเขาจะมาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนให้กับคุณเขาจะมาเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับคุณนะคะ เด็กถือถ้วยโอ้ราชาถือถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะเพื่อนนี้ ใจดีมากๆเลยนะคะคนคนนี้ เขาจะมีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะคนคนนี้ก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะเพื่อนนี้ เขาจะเอาความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณความรักของเขาครั้งนี้เป็นความรักที่ เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณความรักที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยนะคะถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณคุณวางใจสบายใจได้เลยนะคะคนคนนี้นะ เขาจะมีสิ่งที่ดีๆมอบให้กับคุณเท่านั้นเขาจะมาเปย์คุณด้วยนะคะเพื่อนนี่ ใจดีคนคนนี้นะมาเปย์คุณเนี่ยหนึ่งเหรียญนี่ มาเปย์คุณด้วยคุณอยากจะได้อะไรเขาจะเปย์คุณนะคะ สองไม้เท้านะคะชาวลัคนาราศีธนูบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรัก เพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนหรือเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ฉลาดเขาเป็นคนเก่งนะคะนี่เขาถือลูกโลกไว้ในมือเขาทั้งใบเลยนะคะนี่ เขาเป็นคนที่มองวิสัยทัศน์กว้างไกล นะคะนี่ แต่ณตอนนี้เขารอคอยคนที่ใช่ของเขานะคะนี่ยืนรอคอยคนที่ใช่ของเขา และเขาก็ได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะก็คือคุณเขาได้เจอแล้วหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะนี่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติได้เลยนะคะเพื่อนนี่เพราะว่าถือลูกโลกไว้นะคะต่างชาติได้เลยคนไกลนะคะนี่ ชาวลัคนาราศีธนูบางท่านบางคนคุณก็จะได้พบเจอคนรัก ทางไกลนะคะนี่ ยานพาหนะคือทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้เลยนะคะต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูบางท่านบางคนคุณก็จะได้พบเจอคนรักหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านใกล้เคียงกันก็ได้นะคะเพื่อนนี่เพราะว่าราชาถือถ้วยคือหมู่บ้านใกล้เคียงกันหมู่บ้านเดียวกัน นะคะแล้วก็มีทางไกลด้วยนะคะอันนี้แล้วแต่ วาสนาแต่ละท่านแต่ละคนของชาวลัคนาราศีธนูนะคะว่าคุณจะพบเจอคนรัก ทางใกล้หรือทางไกลนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งทางใกล้และก็ทางไกลเลยนะคะเพราะว่าบุญภาดูไพ่แบบพลังงานรวมนะคะอันนี้แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแต่ละคนว่าคุณจะพบเจอคนรักทางใกล้หรือทางไกลนะคะ หกไม้เท้านี่ คนคนนี้เขามีความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เขาเป็นคนเก่งคนขยันเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง สู้จนตัวเองได้รับชัยชนะนะคะนี่หกไม้เท้าคือไพ่แห่ง ชัยชนะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมก็ได้นะคะคนคนนี้นะ เก่งเป็นคนเก่งขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะคนคนนี้นะ The Emperor เนี่ยโอ้นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมก็ได้คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนต่างชาติได้เลยคนคนนี้นะ The Emperor นะคะนี่ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้เลยคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเกิดในราศีเมษลัคนาเมษก็ได้นะคะคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะนี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักคนคนนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะนี่ เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งอึดถึกอดทนนะคะไม่ว่า เขาจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเขาคนคนนี้เขาจะสามารถฟันฝ่าไปได้เพราะเขา ได้เรียนรู้ และเจอบททดสอบในการใช้ชีวิตของเขามาเรียบร้อยแล้วในทุกๆด้านนะคะนี่ เขาถึงได้มาเป็น The Emperor ได้เป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยคนคนนี้นะ คนคนนี้ เมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนนี้ เข้ามาจริงจังอยากจะมาสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขามีความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของเขามีความสุขสบายเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะนี่เขามีเงินนะคะคนคนนี้นะมีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ เขาจะมาเปย์คุณนะคะคนคนนี้นะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญคือสายเปย์เขาจะมาเปย์คุณ เปย์คนรักของเขานะคะ โอ้สี่ไม้เท้านี่ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณอย่างจริงจังคนคนนี้นะเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนนี่ เขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความมั่นคงอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะนี่ อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา นะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนนี้ เพราะว่าเขาจะมีพลังงานดีๆให้กับคุณเท่านั้นนะคะนี่ใจดีมีเมตตาเนี่ย เขาจะมีสิ่งที่ดีๆพลังงานที่ดีๆให้กับคุณเท่านั้นนะคะคนคนนี้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะนี่ ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา คุณจะมีความสุขมากๆเลยกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะนี่มีเด็กถือไม้เท้าแล้วก็มีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะนี่ คุณจะมีความสุขมากๆเลยกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ โอ้สองถ้วยนะคะนี่คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะสองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วย ไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่ ไพ่แห่งการพบเจอความรักแท้นะคะนี่สองถ้วย คุณทั้งสองคนจะมีความรักที่คอยเติมเต็มให้แก่กันและกันนะคะนี่เมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะ คุณจะรู้เลยนะคะว่านี่แหละคือคู่ของฉันนะคะนี่คุณทั้งสองคนจะมอบความรักที่ดีให้แก่กันและกัน เขาจะมอบความรักที่ดีๆให้กับคุณ คุณก็จะมอบความรักที่ดีๆให้กับเขานะคะคุณทั้งสองคนจะคอยเติมเต็มให้แก่กันและกันในความรักครั้งนี้นะคะ โอ้ขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อนนี้เด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วยราชาถือถ้วยนะคะสองถ้วยนะโอ้ความรักของคุณในครั้งนี้คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย คุณพบเจอคนที่ใจดีเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนคนคนนี้นะไม่มีพิษมีภัยกับใคร ถ้าเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีสิ่งที่ดีๆความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณเท่านั้นนะคะนี่ เขามีพลังงานของความใจดีมีเมตตาอยู่ในตัวของเขาคนคนนี้นะ8เหรียญความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้คุณทั้งสองคนจะเป็นคนที่คอยดูแลซึ่งกันและกันเห็นไหมไม่ห่างกันไปไหนเลยไปไหนก็ไปด้วยกันทำอะไรทำอะไรก็คอยดูแลซึ่งกันและกันเห็นไหมเนี่ย คล้ายๆกับว่าความรักของคุณทั้งสองคนจะหล่อหลอม เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะนี่ เห็นไหม นี่ การหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกัน คุณก็คอยดูแลเขา เขาก็คอยดูแลคุณนะคะนี่จะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลย ความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ The Moon ความรักของคุณทั้งสองคนในครั้งนี้ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้ว คุณทั้งสองคนจะคิดถึงกันอย่างมากมายนะคะเพื่อนนี้กลางคืนนอนไม่หลับ พอหลับไปก็ฝันถึงแต่กันและกันนะคะนี่ คิดถึงก็ดึงหากันอย่างมากมายนะคะนี่ The Star คนคนนี้ก็เป็นคนที่โดดเด่น ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ว่าขอให้ได้พบเจอความรักที่ดี ขอให้ได้พบเจอความรักที่เป็นคู่แท้ของกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะนี่หรือคุณด้วยก็ได้นะคะที่ไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่ ขอให้ได้พบเจอความรักที่ดีนะคะ คุณกับเขาก็จะได้พบแล้วนะคะ เขาจะได้พบแล้วความรักที่ดีที่เขาอธิษฐานไว้ก็คือคุณนะคะ คุณก็จะได้พบแล้วความรักที่คุณอธิษฐานไว้ก็คือเขานะคะนี่ คุณทั้งสองคนจะได้พบได้เจอกันนะคะ โอ้ราชาถือถ้วยแล้วก็ราชินีถือถ้วยคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะเพื่อนนี้ ขอความเป็นคู่อยู่ใกล้ๆกันก่อนนะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะนี่ราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยนะคะนี่คุณได้พบคู่นะคะเพื่อนนี่ คู่ของคุณนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะคุณทั้งสองคนเห็นไหมล่ะถือถ้วยคนละใบนะคะนี่ถ้วยนี่คือความรักนะคะนี่คุณทั้งสองคนถือไว้เพื่อที่จะมอบให้แก่กันและกันนะคะนี่ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่ คุณทั้งสองคน เป็นคู่ กัลยาณมิตรนะคะคู่กัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน นะคะความรักของคุณในครั้งนี้จะมีสิ่งที่ดีๆมอบให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะนี่คู่ที่มีจิตใจดีงามคู่ที่ ชอบสร้างบุญสร้างบารมีเหมือนกันเลยนะคะนี่คู่ที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนรักครอบครัวดูแลครอบครัวคุณทั้งสองคนจะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งคุณจะช่วยกันทำกับข้าวนะคะเพื่อนนี้ถ้าอยู่ด้วยกันนะเนี่ย คุณจะช่วยกันทำกับข้าวทำอาหารนะคะคุณทั้งสองคนชอบทำกับข้าวนะคะนี่ Temperance ความรักของคุณทั้งสองคนนะคะจะเป็นความรักที่คอยเติมเต็มให้แก่กันและกันเห็นไหมเนี่ยถ้วยสองใบนี้นะคะคุณเติมให้กับเขาเขาก็เติมให้กับคุณความรักของคุณในครั้งนี้จะเป็นความรักที่ไม่มีวัน จืดจางไม่มีวันสิ้นสุดนะคะนี่คุณจะเติมให้กับเขาเขาก็จะเติมให้กับคุณเติมกันไปเติมกันมาไม่มีที่สิ้นสุดความรักของคุณในครั้งนี้จะอยู่กันไปยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ The World ความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเขาไม่ได้มาเล่นๆเขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณอย่างจริงจังอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ อย่างมีความมั่นคงนะคะ The World คือ มีความมั่นคงมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะนี่ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกัน เขาจะพาคุณสร้าง ธุรกิจภายในครอบครัวร่วมกันก็ได้นะคะพวกนี้ The World คือการสร้างธุรกิจภายในครอบครัวร่วมกันนะคะ คุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะพวกนี้1เหรียญนะคะ1เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะนี่แล้วก็คิงถือเหรียญนะคะนี่คนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขาอาจจะมี ธุรกิจส่วนตัวของเขาก็ได้คนคนนี้นะหรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวเขาไม่ได้รวยนะคะในอนาคตวันข้างหน้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันคุณทั้งสองคนจะพากันสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันคุณทั้งสองคนจะพากันรวยนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่า1เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะคนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนรวยเขาก็จะมาเปย์คุณนะคะ เขาจะมาเปย์คุณคุณอยากจะได้อะไรเขาก็จะซื้อให้คนคนนี้นะเขาจะมาเปย์คนรักของเขา เท่านั้นนะคะคนคนนี้ นะคะหรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยอันนี้อนาคตวันข้างหน้าคุณทั้งสองคนจะพากัน รวยนะคะนี่ ความรักของคุณในครั้งนี้คุณทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกอยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงนี่ เพราะว่าความรักของคุณในครั้งนี้มีแต่ถ้วยขึ้นมานะคะเพื่อนนี่อัศวินถือถ้วย2ถ้วย Temperance แล้วก็ ราชินีถือถ้วยราชาถือถ้วยแล้วก็1ถ้วยนะคะมีแต่ถ้วยแต่ถ้วยขึ้นมานะคะเพื่อนนี่ ความรักของคุณในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนความรักที่คุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันความรักที่คุณทั้งสองคน เคยอธิษฐานขอพรไว้ ขอให้พบเจอคนรักที่ดีคู่แท้คุณก็จะได้พบแล้วนะคะนี่ คุณก็จะได้พบแล้วก็คือเขาเขาก็จะได้พบแล้วก็คือคุณความรักของคุณทั้งสองคนจะอยู่กันไปยาวๆจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะนี่ รักกันไม่มีวันจืดจางรักกันไปตลอด จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยความรักของคุณในครั้งนี้นะคะนี่ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ